ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมแล้วก็ สวัสดีครับผมบ่าวนุหลานลุงพลนะครับผมสองช่องนะครับผมเอาเดี๋ยวถือกล้องให้บ่าวนุกันนะเดี๋ยวไอ้กลับกล้องกัน นะครับผมบ่าวนุเสียอย่างนอกบาทนี่เนาะ นะครับมาแล้วอ่ะ มา เบิ่งนะครับผมหลานลุงพลเห็นอย่างหลักขับรถลุงพลนะครับผม บ่าวนุนะครับผม สร้างงานอีกแล้วนะครับผม ขึ้นได้ปะเลยเฮ้ย
ครับครับครับ
ไปแล้วครับผมบ่าวนุนะครับผม บ่าวนุลง ขับรถไถเห็นอย่างนอกบาทนี่เนาะ ไปแล้ว เอาไปแต่ละ ไปแล้วครับผมบ่าวนุหลานลุงพลนะครับ ลักขับรถไถนะครับผม บักหัวแดงไปแล้วครับบักหัวแดง
สวัสดีครับผมโค้ชสตอรี่นะครับผม บรรยากาศตอนช่วงบ่ายๆนะ แอดนุนะฮะบ่าวนุร้านลุงพลนะครับผม ตอนนี้ลงนาแล้วนะปั่นดินนะ
อย่ารอช้าไปถอนกล้ามาดำเลย
<laughs> ไปไปไปโลก้าไปโลก้าเร็ว
ไปโลก้าหอดแล้ว
เดี๋ยวจะไปโลก้าทาด้วย
ไปโลก้าทามาดำเลย บ่จมบ่จมบ่จม มันมันแน่นอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
บ่จมบ่จม นี่ครับผมสมหน้าคนที่ขโมยรถลุงมาขับเล่นอีกแล้วนะครับผมเนาะ
โอ้โห
อ๋อบาวโนตีดินนะครับผมเนาะ
โอ้โห จมครับจมครับ
<laughs>
จมคนหันจมครับ จมจม เอาเอาเอา เอาเอาเออ
มันประกาศตีมันประกาศตีดิน
ถอยมามีไปยังโอ้จม ไม่
<laughs> จมบ่จมจมบ่จมบ่จม
ไม่ ไม่ เจ้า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  นี่
แต่มันบอกประกาศตี
โอ้ยมันไปยังมันมาจม
<laughs> อืม
ดินลูกลังนะไม่จมเนาะพี่น้อง
อืม
โอ้โหก้าก็เขียวแล้วเนาะ
อืม
ได้กินปุ๋ยแล้วเขียวปื้อเลยนะฮะทุกท่านเนาะ ไอชิดไม่รอช้าเนาะไปไอชิด
ไปโลกาเอา
ตัวเพิ่นสิมาจากอำเภอเด้เข้ากันแล้วเด้ให้นี่
เออ เออดำหน้าแล้วพอดีให้เห็นปะ
เอ้ยเฮ็ดเวียกมันสิซ่าเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกตัวเฮากันเนาะ
<laughs> อืม
อยู่บ้านนั่นอย่านิ่งดูดายนะ
อืม
ดำนา
อืม
เลยเนาะ เดี๋ยวยังเกิมเดี๋ยวยังเกิมไปถอนกล้าไป ฮ้อนแล้วใด
พอแล้วเป็นเดือนแล้ว
เดือนแล้วใด
อืม นี่ครับผม
ดำแล้วก็มาดำเออถอนแล้วก็มาดำเลยเนาะ
เออ
โอ้ย เออตั้งหาโมงเย็น
ทำไมต้องเป็นเวลานั่น
โอ้ใบมีดก็มีอยู่กระดันลงมา
อ๋อ
มองไหนมันสูงน่ะ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยสิขึ้นไปยังน่ะ ขึ้นไปยัง โอ้ยเนาะโอ
บ่อยากเสี่ยง้บ่จานน่ะ
ยเนาะ
บ่เสียง
บ่เสี่ยงเลยว่า
อ้าโต
บ่กล้าแล่นกลับคืน
เกิดมันบึบลงหันนี้ทางไหน
<laughs> โอ้ยบ่เวิร์บอันนั้น แข็งแล้วหินแฮ หินดินดาน ไปแล้วบ่กล้าเลยครับผมบ่าวนุไม่กล้านะครับไม่ใจนะครับผม
มันมันอันนั้นพูดเนาะ
มันหล่มโพด
เออจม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 เอ้ยจมจมจม
โอ้ยบ่มีทาง
เออสิจมนี่นะมองนี่ละเอ้ยจมมองนี่ละ วืบวืบ
<laughs>
วืบโอ้ยบ่จม
บ่จม
ในที่สุดก็บอกกล้านะฮะ เอฟ ซี เนาะ
โอ้สิบ่ได้ถ้าจังซี่ก็สิบ่ได้เอาน้ำออก
เป็นอย่างมันบ่ค่า
อืม
เดือนนี่
ผลสุดท้ายนะครับผม
ไม่กล้า
ผลสุดท้ายครับลงลงไปเล่นในไหนาซื้อครับผมบ่กล้าตีครับดินนะครับ
กล้าเสียงมากเลยนะ
อืม
ก็ให้
นะครับบาโน
ดู
ผมมานี่ยากเลยว่าบ่กล้า
<laughs>
ที่รถแรงซื่อๆยังลงว่าซั่นแหม
เออบ่กล้าจ้อย
ทั้งรถแมคโครทั้งอันนั้นลงเว้ย
เดี๋ยว
มันเลิกโพดมันลมโพด
เรากลับมาจาก ศรีสะเกษเนาะ
อืมกลับมาจาก
ก็กลับมาแล้วก็มาขึ้นบ้านใหม่ตาชาญแล้วก็ดำนา
อืม ดำหน้า
มัน
ว่าซั่นบ่
สนุกแน่นอนนะ
บ่ข่อยบ่กล้าเสี่ยงไหม
มันเป็นจังไดเป็นจังได
มันจมมาแล้วมันสิยาก โอ้เจ้ากับบึงแหน่
<laughs> แล้วเราก็สิให้พร้อมติ
มันบ่จม มันมาจมมันจมได้แล้ว
เออ
บ่มัน จักแล้วมันสิลงมองถือมองมันนี่บ่แล่นไปมองน่ะ
อืม
โอ้ยย่านหยัง
โอ้ยมัน <laughs> มันลงมาแล้วมันยาก <laughs> เจ้ารู้จักอยู่บ่
ถึกได้อีกต่างหากเนี่ย
เออ
ประมาณนี้เนาะ
ฮะ เจ้าคือได้พ่อไปแท้ผมก็นั่งอยู่นี่แต่เริ่มต้น <laughs> ผมเกิดก็ได้พ่อ
บ่ข่อยลงมาแล่นเบิ่งซื่อๆมันสิแล่นได้บ่ซั่นดอกว่ะ
อ๋อ แล้วครับลงไปเล่นให้ยังกว่าว่า
บ่ไปลองเบิ่งซื่อๆ
เออ
เห็นรถมันว่างนะ
เห็นรถมันว่าง
แล้วก็เบิ่งนะตั้งแต่ห้อยแล่น <laughs> ว่าคนลงนะพี่ละคันคนลงน่ะ
<laughs> เออ
มองถึงก็สิบ่ปานใดดอกมองนี่มันอันนั้นมันหลุด
รถ
มันหลุดลงเด้วังนี่
เออรถไงลงเด้
บางช่วงฝนน่ะ
อ๋อ รถไงลง
อืม
มันก็ได้ลม มันก็สิบ่ได้อยู่ก็สิบ่เฮ็ดได้อยู่บ่
มันปั่นได้อยู่ดอกคันนั้นน่ะแต่ข่อยบ่อยากเฮ็ดมันจมมามันสิยาก
อืม ต้องให้เจ้าของเจ้าของให้เพิ่นเฮ็ดเองเด้
แม่นให้เพิ่นเฮ็ดเอาเองมันจจมมาเพิ่นจังโทษไผบ่ได้
เออ อันนี้พูดที่พูดนี่ถึงไผพูดถึงไผ
พูดถึงพญพงษ์
โอ้พญพงษ์อ๋อ
ถ้าเราลงจมแล้วก็สิได้หาวิธีแก้ไขเอง
เออ ผลสุดท้ายขี่รถเล่นซื้อลงให้หน้าซื้อ ครับผมอันนั้นคลิปนี้มันเป็นหลักฐานคือโตขี่รถเล่นเด้ถ้าเกิดว่าโตได้งานเนี่ยเราก็บ่ให้เด้
โอ้ยแต่ มันบ่กล้ามัน
มันบ่กล้า
มันสิได้งานลมเลยแล้วงานขึ้น
<laughs> งานเข่าเด้อ
โอ้แต่ถอยขึ้นนั้นยังว่าสั่นยังเกือบบ่ถึงนะ
โอ้ นะ
จมเบิดได้แถวน่ะ มันหนักแข็งซื่อๆมันน่ะมันหนักแข็งซื่อ
อืม อืม เรียนขึ้นพุ่นเลยที่ประกาศเรียนกลับขึ้นมาแล้วนี่
โอ้ยข้อยหูตั้งแต่ข้อยลงแล้ว รวบลงแล้วตุปาโถว่ะ จ้างก็บ่มาไกลอีกเด้อว่ะ
<laughs>
ต้องให้เรามาเฮ็ดเอาเองมึงนี่
อืม
มันจมกันยังสิว่านั่น
อืม
ดีบ่ดีมึงนี่บ่ใส่เข้าจ้อย แต่ว่าก็ใส่คือเก่าล่ะ
ใช่แล้วเนาะโอ้จักสอบตัวว่าทงนี่ให้นี่
อ่าสอบพอตีให้ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ยบ่หาสอบบ่อยู่ แต่ประมาณห้าสิบสอบ
โอ้ยมันก็สิโพดโพดข้อยก็บ่เฮ็ดนาแล้วข้อยก็เอาแต่ให้นี่ก็พอแล้ว
<laughs> เอาแต่ให้นี่ก็กินอิ่มแล้วเด้
โอ้ย แต่ให้นี่ข้อยก็บ่แห้งแล้วห้าสิบสอบแม่
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
เออทอถึงเฉยว่ะ
เทิงแล้วเนาะ นี่ครับผมก็ นะครับผมอันนี้บาวผลสุดท้ายแล้วบ้าวนุกา
บ่กล้าเสี่ยงครับ
นะครับบกล้าเสี่ยงนะครับเนาะ
เพราะถ้ามันจมมามันสิยาก
<laughs>
ดูเจ้าเห็นนี่เจ้าเห็นมาสั่นไฟแลนลงแต่ละหม่อง
เออ
บุรวบลงบุรวบลงปั่นผมบ่กล้าจนบ่กล้าปั่น
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
มันสิยาก
subscribe นะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะครับไม่ว่าจะเป็นครีมอ่าครีมบำรุงผิวนะครับผมเซรั่มบำรุงผิวนะครับผมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะครับผมแล้วก็ซีบอตอนพัทเบต้าโกแคนนะครับอย่าลืมนะครับฝากซื้อในนามชิดปากแปรนะครับผมสวัสดีครับ